โอเคสวัสดีจ้ะนักเรียนนะสวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาทบทวนเลขออกซิเดชันแล้วก็มาทำแบบฝึกหัดกันเล็กน้อยเพราะครูบอกแล้วว่าเราจะไม่มีการบ้านอะไรเลยในคาบนี้หรือในวิชานี้เพราะเราจะทำกันที่โรงเรียนให้หมดไปเลย นะแล้วก็เรียนถึงแค่ไหนจบถึงแค่นั้นไม่จำเป็นต้องตามหลักสูตรก็ได้เพราะเราดูตามศักยภาพของนักเรียนที่จะเรียนได้เนาะอ่ะมา ทบทวนเนาะทบทวนก่อนก็คือเลขออกซิเดชันเนี่ยอันดับแรกเลยก็คือว่านะถ้าอยู่เดี่ยวๆถูกไหมอย่างเช่น อ่ะถ้าอยู่เดี่ยวๆมันจะมีเลขออกซิเดชันเท่ากับเท่าไหร่นะเออตอบมาในช่องแชทหรือเปิดไมค์ตอบก็ได้จ้าทุกคนตอนไหนถ้าเกิดในช่องแชทก็จะดีเพราะว่าทุกคนก็จะได้ตอบมีส่วนร่วมด้วยอะไรอย่างงี้เนาะหรือตอบไม่ตอบก็ได้อ่ะนะแล้วแต่เลยเท่าไหร่นะเมื่อกี้มีคนตอบแล้วเท่าไหร่นะ
เท่ากับศูนย์ค่ะ เท่ากับศูนย์ค่ะ
เท่ากับศูนย์จะเท่ากับศูนย์เนาะแล้วถ้าตัวนี้ล่ะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ
เท่ากับศูนย์ค่ะ
ก็เท่ากับศูนย์อยู่ดีเพราะว่าตัวเดี่ยวๆแล้วตัวนี้ล่ะ แล้วตัวนี้ล่ะ
เท่ากับศูนย์ค่ะ
เท่ากับศูนย์ด้วยถูกต้องไหมนักเรียนเท่ากับศูนย์ด้วยแล้วถ้าเป็นแบบนี้ล่ะอ่าประจุแท้จริงคือหนึ่งบวกอ้าวแล้วถ้าเกิดเป็นเลขออกซิเดชันจะมีค่าเท่ากับ
บวกหนึ่งค่ะ
บวกหนึ่งอ่ะเห็นไหมเก่งมากๆเลยเก่งมากๆเลยเอ๊ะแล้วถ้าออกซิเจนปกติเนี่ยประจุเป็นสองลบเลขออกซิเดชันจะเท่ากับ
ลบสองค่ะ
ลบสองถูกต้องไหมเอ๊ะอลูมิเนียมปกติมันเป็นสามบวกเนาะแสดงว่าเลขออกซิเดชันต้องเท่ากับ ลบสามลบสามถูกต้องไหมเออเอ๊ะ แมงกานีสล่ะแมงกานีสเอออ่าเดี๋ยวก่อนแล้วถ้าเป็นตัวนี้ล่ะ อ่าอลูมิเนียมไฮไดรด์สมมตินะแล้วหาเฉพาะไฮโดรเจนอ่าพอมาเป็นไฮโดรเจน บวกสามค่ะพูดผิดบวกสามค่ะบวกสามค่ะนะเออบวกสามค่ะ นะเขียนผิดนิดนึงนะจ๊ะอ่ะทีนี้อลูมิเนียมไฮไดรด์อ่ะอลูมิเนียมไฮไดรด์ตรงนี้เนี่ยอย่างไฮโดรเจนเราก็ต้องพิจารณา สองแบบถูกไหมเพราะไฮโดรเจนเป็นได้ทั้งบวกหนึ่งและลบหนึ่ง จะเป็นบวกหนึ่งก็ต่อเมื่อมันอยู่กับอโลหะ ถูกต้องไหมแล้วจะเป็นลบหนึ่งก็ต่อเมื่อมันอยู่กับโลหะ อ่ะอย่างนักเรียนอย่างข้อนี้ ไฮโดรเจนมันอยู่กับโลหะหรืออโลหะคะไฮโดรเจนอยู่กับโลหะหรืออโลหะคะนักเรียน อ่าอยู่กับโลหะเพราะฉะนั้นไฮโดรเจนตัวนี้จะมีเลขออกซิเดชันเป็น เป็นลบหนึ่งเก่งมากจ้า นะเป็นลบหนึ่งเออเก่งมากๆเนาะแล้วอีกตัวหนึ่งล่ะเช่น กรดไฮโดรคลอริกอ่า นะ เอช ซี แอล แล้วต้องการหาแค่เฉพาะไฮโดรเจนต้องการหาแค่เฉพาะไฮโดรเจนดังนั้นตัวนี้มันอยู่ติดกับใครคะนักเรียนมันอยู่ติดกับ ซี แอล เป็นโลหะหรืออะโลหะคะ ซี แอล เป็นโลหะหรืออะโลหะจ๊ะ ซี แอล เป็นอะโลหะดังนั้นไฮโดรเจนจะมีเลขออกซิเดชันเป็น บวกหนึ่งอ่าเก่งมากๆเลยเออ นะเก่งมากๆเลยโหเห็นไหม มันไม่ได้ยากใช่ไหมนักเรียนเอาเริ่มเริ่มเปิดใจกับเคมีมากหรือยังเออนักเรียนอาจจะแบบว่าเอาเจอเคมีมาหลายตัวแล้วเนาะจะรู้สึกแบบโอ๊ยมันไม่ชอบเลยฟิสิกส์เคมีชีวะที่แบบ เยอะแยะสิ่งอย่างเนาะเออแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนักเรียนลองเปิดใจดูลองเปิดใจดูแล้วจะพบว่า มันมีคุณค่าของมันเอาละนักปรัชญาดุษฎีบัณฑิตมาอีกแล้วจ้ามอบมงจ้ะอ่ะทีนี้ ทีนี้ นักเรียนทีเนี้ยเลขออกซิเดชันบางทีมันจะอยู่ในรูปของสารประกอบถูกไหมเคยบอกไปแล้วสมมติว่าโซเดียมคลอไรด์ ตรงมุมขวาบนตรงนี้มันไม่ติดประจุอะไรแสดงว่าถ้าเราเอาเลขออกซิเดชันของโซเดียม บวกกับของคลอรีนจะต้องมีเลขออกซิเดชันรวมกันเท่ากับ เท่ากับศูนย์เห็นปะเออเห็นเปล่ามันไม่ได้ยากแล้วเลขออกซิเดชันจริงๆเราเรียนเรียนไปแล้วบ้างแล้วแหละเอาจริงๆในในในมหนึ่งมสองเนาะคุณครูเขาก็น่าจะสอนไปบ้างแล้วน่าจะมีพื้นฐานกันบ้างเล็กน้อยแล้วหรือถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเพราะครูทวนใหม่หมดเลย everything ทุกอย่างทวนใหม่หมดนะจ๊ะเอแล้วถ้าสมมติเป็นตัวนี้นักเรียน ซี โอ สาม สองลบเออแสดงว่าประจุทางซ้ายเนี่ยมันประจุทางขวาบนมันติดเป็นสองลบแสดงว่าแสดงว่าเลขออกซิเดชันของคาร์บอนบวกกับสามออกซิเจนต้องได้เท่ากับ
ลบสองค่ะ
เก่งมากเออเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะทวนก็มีอยู่เท่านี้แหละนักเรียนแล้วเราก็ทำโจทย์ข้อแรกไปแล้วถูกไหมวันนี้เราจะทำอีกแค่เจ็ดข้อครูขอแค่เจ็ดข้อแค่นั้นพอ นะเห็นป้าบอกแล้วว่าเราเจอกันวันละนิดจิตแจ่มใสไม่ต้องรีบร้อนเรียนนะจ๊ะไม่ต้องรีบร้อนเลยเพราะว่า ครูเข้าใจอ่ะเพราะบางคนน่ะ เขาเรียกว่าไงอ่ะ อ่าเขาเรียกว่าสมองในการรับรู้ทางเคมีอ่ะมันจะไม่ถูกจริตพอไม่ถูกเหมือนครูอ่ะครูจะเป็นกับฟิสิกส์นะ ส่วนใหญ่เด็กนักเรียนผู้หญิงอ่ะจะมีความเขาเรียกว่าพึงพอใจกับชีววิทยาเป็นอันดับหนึ่ง นะรองลงมาเป็นเคมีแล้วรองลงมาเป็นฟิสิกส์แต่ผู้ชายจะกลับกันผู้ชายจะแบบว่ามีความชอบฟิสิกส์มากกว่าเคมีแล้วก็ชีวะสุดท้ายอย่างเราเป็นหญิงล้วนอย่างเงี้ยทุกคนก็จะมีความพึงพอใจกับชีวะสูงสุดเนาะแต่ทีเนี้ย แต่ทีเนี้ยเอ่อเคมีเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากเกินไปนะคะอ่าโอเคสามสองมาแล้วไม่เป็นไรจ้ะขอให้บอกว่ามาแล้วเป็นพอนะเออก็เหลืออีกแค่คนเดียวถูกไหมเขาไปไหนใครรู้บ้างอ่ะโอเคมาต่อ ทีนี้เราก็จะมาขึ้นโจทย์กันเลยนะเดี๋ยวมาขึ้นโจทย์กันเลย โจทย์ข้อที่สองอันดับแรกอยู่ในรูปของสารประกอบหมดเลยถูกต้องไหมอ่าทีนี้เราได้ลองดูซิว่าเอ๊ะมันติดประจุอะไรตรงนี้ป่ะมันติดประจุอะไรตรงนี้ป่ะมันติดประจุอะไรไหมคะนักเรียน เค เอ็ม เอ็น โอ สี่ ติดประจุอะไรไหมนักเรียน
ไม่ติดค่ะ
ไม่ติดเลยแสดงว่าเลขออกซิเดชันของโพแทสเซียมบวกกับของแมงกานีสบวกกับของสี่ออกซิเจนต้องรวมกันได้เท่ากับ
ศูนย์ค่ะ
ศูนย์ค่ะ อืมนะศูนย์จ้ะทีนี้นักเรียนจ้ะในบรรดาสามตัวนี้ก็คือโพแทสเซียมแมงกานีสออกซิเจนนักเรียนจะ หาเลขออกซิเดชันของตัวไหนก่อนตัวไหนคือเรารู้ก่อนนะตัวไหนคือเรารู้แน่นอนเลยนักเรียนตัวไหนที่เรารู้เลย เออในบรรดาสามตัวนะตัวไหนที่เรารู้เลขออกซิเดชันของมันแน่นอนที่สุดเลยอะแบบแบบมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น
เคค่ะ
คือ K ถูกไหมเพราะ K อยู่หมู่หนึ่งเพราะฉะนั้นเลขออกซิเดชันของ K เป็นเท่าไหร่นักเรียน
บวกหนึ่งค่ะ
บวกหนึ่งอ่ะเราก็ใส่ไว้บวกหนึ่งบวกกับแมงกานีสเพราะแมงกานีสเนี่ยเราไม่รู้อยู่แล้วเพราะแมงกานีสเป็น transition transition ครูเคยบอกไปแล้วว่ามันมีเลขออกซิเดชันหลายค่ามากใช่ไหมนักเรียนตัวต่อไปออกซิเจนปกติเรารู้ไหมนักเรียนปกติเรารู้ไหมว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เรารู้ไหม เรารู้ไหม มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะนักเรียน มันมีค่าเท่ากับลบสองถูกต้องไหมเออมันมีค่าเท่ากับลบสองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คืออะไร สี่คูณกับลบสอง ใช่ไหมสี่คูณกับลบสองได้เท่ากับศูนย์ถูกปะได้เท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นเราก็แก้สมการหาตัวนี้ได้แล้วนี่นักเรียนถูกปะแก้สมการหาตัวนี้เลขมหนึ่งนักเรียนเลขมหนึ่งสลับข้างไปสลับข้างมาถูกไหมก็คืออะไร หนึ่งบวก เอ็ม เอ็น บวกกับ ลบแปดถูกปะลบแปดเท่ากับศูนย์ถูกไหมเอ่ย เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ็ม เอ็น เนี่ย นะเราก็จะเอาตรงนี้ย้ายมาถูกปะย้ายมาเอาตรงนี้ย้ายไปถูกไหมเออเพื่อให้เหลือแค่ เอ็ม เอ็น อย่างเดียวถูกไหมเพราะฉะนั้น เอ็ม เอ็น ก็จะเท่ากับแปดลบหนึ่งถูกไหม เอ็ม เอ็น เท่ากับบวกเจ็ด อืม นะโอเคไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาสรุปเพราะว่าหาเลขออกซิเดชันเราต้องสรุปทั้งหมดเลยทุกตัว K มีเลขออกซิเดชันเท่ากับบวกหนึ่งถูกต้องไหมนักเรียน เอ็ม เอ็น มีเลขออกซิเดชันเท่ากับบวกเจ็ด และ O มีเลขออกซิเดชันเท่ากับลบสองนักเรียนบางคนว่าทำไมถึงเป็นลบสองคะก็มันมีสี่คูณอยู่ไม่ใช่เหรอคะครูมันต้องควรจะเป็นลบแปดสิ นักเรียนเลขออกซิเดชันเราคิดแค่ตัวเดียวตัวเดียวก็คือลบสองถูกต้องไหมล่ะสี่ตัวต่างหากถึงจะเป็นลบแปดถูกไหมเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นออกซิเจนก็คือลบสองตอบจบ อืม แล้วตอบจบ อ่ะมาดูตัวอย่างที่สามมาดูตัวอย่างที่สามกันนักเรียนตัวอย่างที่สามมันก็จะมีอะไรบ้างมี K มี ซี อาร์ มี O ถูกไหมมี K มี ซี อาร์ มี O แต่คุณดูให้หน่อยว่าเอ๊ะประจุข้างบนติดอะไรไหมคะนักเรียนประจุข้างบนติดอะไรไหมเอ่ย เออประจุข้างบนติดอะไรไหมเอ่ย ไม่ติดเลยแสดงว่าเลขออกซิเดชันของสองโพแทสเซียมบวกกับสองโครเมียมบวกกับเจ็ดออกซิเจนต้องได้เท่ากับ
ไม่ติดค่ะ
ศูนย์ นะได้เท่ากับศูนย์ถูกต้องไหมนักเรียน เนาะ พอนี้ทีนี้ได้เท่ากับศูนย์เสร็จแล้วปุ๊บนักเรียนจ้าเราจะหาเลขออกซิเดชันตัวอ่าตัวไหนก่อนดี K C R O เอาตัวไหนก่อนที่เรารู้แน่แน่นอนรู้แท้แน่นอนคือตัวไหนคะ
เคค่ะ
ก็คือ K แสดงว่า K คือเท่าไหร่นักเรียน K มีเลขออกซิเดชันเท่ากับเท่าไหร่
หนึ่งค่ะ
หนึ่งนะบวกหนึ่งเพราะ K อยู่หมู่หนึ่งถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย K ก็มีเลขออกซิเดชันเป็นบวกหนึ่งนักเรียนครูขอร้องอย่างหนึ่งก็คือว่า เอ่อเวลาที่เราเรียนเรื่องนี้นักเรียนต้องต้องพยายามทวนเรื่องเก่าเพราะว่าคาบหนึ่งนักเรียนที่เราเจอกันน่ะครูไม่ได้ให้อะไรกับนักเรียนเยอะมากเลยถูกต้องไหมเพราะครูพยายามให้นักเรียนให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แต่นักเรียนก็ต้องไปพยายามทวนด้วยนะไปพยายามทวนด้วยนั่นเองเนาะเพราะถ้าไม่ทวนมันก็จะต่อไม่ได้นะเออนะโอเคนะนักเรียนนะโอเคนะเพราะฉะนั้น สอง เค เค ตรงนี้ก็คือบวกหนึ่ง ถูกไหมนักเรียน ซี อาร์ เรารู้เลขออกซิเดชันของมันป่ะโครเมียมเนี่ยเรารู้ป่ะ เรารู้ป่ะ ไม่รู้ นะมันมีตั้งเยอะเพราะฉะนั้นก็ติดเอาไว้เถอะนะ ออกซิเจนเรารู้นี่ใช่ไหมว่าปกติมันมีเท่าไหร่คะนักเรียนออกซิเจนปกติมีค่าเท่ากับเท่าไหร่
ลบสองค่ะ
ลบสองถูกต้องไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นก็คือเจ็ด คูณกับลบสองเท่ากับศูนย์ที่เหลือแก้สมการก็จะกลายเป็นสองบวกสองโครเมียม ลบสิบสี่เท่ากับศูนย์อ่ะแก้สมการมหนึ่งเลยจ้าเนาะย้ายข้างมาสอง ซี อาร์ เท่ากับบวกสิบสี่ลบสองถูกไหม อ่าสอง ซี อาร์ เท่ากับสิบสอง ซี อาร์ เดียวเท่ากับสองส่วนสองเพราะฉะนั้น ซี อาร์ เท่ากับ บวกหก ถูกไหมถูกไหมบวกหกถูกปะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาสรุปกันหน่อยนิดนึงเราต้องมาสรุปกันหน่อยเนาะสรุปก็คือดังนั้นเลขออกซิเดชันของโพแทสเซียมเท่าไหร่นะเท่าไหร่นะโพแทสเซียม
บวกหนึ่งค่ะ
บวกหนึ่งนะโพแทสเซียมบวกหนึ่งอ้าวโครเมียมตัวเดียวเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียนโครเมียม
บวกหก
บวกหก
ค่ะ
แล้วออกซิเจนมีค่าเท่ากับ
ลบสองค่ะ
ลบสองเห็นป่ะเออไม่ได้ยากถูกไหมนักเรียนไม่ได้ยากถูกไหม เออไม่ได้ยากเลยเห็นไหมเออพอได้นะพอได้นะ พอได้ไหมเนี่ยอีกอีกสี่ห้าหกเจ็ดอีกสี่ข้อจบแล้ว นะจบเสร็จแล้วเราจะได้ปล่อยนะจ๊ะอ่า แป๊บเดียวไม่เกินไม่เกินสิบนาทีจบแล้วเนี่ยถูกปะเออปล่อยก่อนเวลาตั้งสิบนาทีเนี่ยมาตัวอย่างที่สี่ เอาอันนี้ลืมลบออกสอนห้องสองมาเมื่อกี้ขออนุญาตลบทิ้งไปก่อนนะคะดึง เพราะว่าคุณลบไปแล้วนะทำไมมันถึงแบบ กลับมาหมดเลยงงใจอ่ะโอเคข้อสี่เนาะ ตัวนี้ติดประจุอะไรไหม เอช สอง โอ สอง ติดประจุอะไรไหมไม่ติดเลยถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าสองไฮโดรเจน บวกกับสองออกซิเจนต้องได้เท่ากับศูนย์ถูกไหมนักเรียนถูกปะนักเรียนจะตัวไหนที่เรารู้แน่นอนตัวไหนที่เรารู้แน่นอนคือจะไม่เปลี่ยนแปลงไปแน่ๆอย่างออกซิเจนปกติมันเป็นลบสองใช่ปะแต่มันก็เป็นหลายค่าได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นต้องดูไฮโดรเจนจ้ะต้องดูไฮโดรเจนเพราะไฮโดรเจนเนี่ย เนาะมันคงแท้แน่นอนมีแค่สองตัวนั้นแต่ว่าในข้อนี้ไฮโดรเจนจะเป็นบวกหนึ่งหรือลบหนึ่งดีล่ะเราก็ต้องดูว่าไฮโดรเจนมันอยู่ติดกับอะไรมันอยู่ติดกับอะโลหะแสดงว่าไฮโดรเจนต้องเป็น
บวกหนึ่งค่ะ
บวกหนึ่งค่ะเพราะฉะนั้นก็คือเป็นสองบวกหนึ่ง ทีนี้บางคนบอกว่าอ้าวครูออกซิเจนมันก็ต้องเป็นลบสองไม่ใช่กะลองดูนักเรียนอ่ะเรามาลองดู สองลบสอง สมการเท่ากันไหมนักเรียนเอาจริง ได้ไหมอย่างนี้ได้ปะ มันรวมกันได้ศูนย์ไหมนักเรียนมันรวมกันได้ศูนย์ปะ มันรวมกันได้ศูนย์ปะ
ไม่ค่ะ
ไม่นะคะมันรวมกันได้ลบสองแสดงว่าเอ้ยมันไม่ใช่แล้วมันไม่ถูกนะมันไม่ถูกแสดงว่าเราก็ต้องติด O เอาไว้ก่อนแสดงว่า O ไม่ใช่ลบสองแล้วโอเคปกติ O มันเป็นลบสองก็จริงถูกต้องใช่ไหมแต่คราวนี้มันไม่ใช่แล้วนักเรียนแสดงว่า O เป็นตัวอื่นเราต้องหา O เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสอง ใช่ไหมบวกกับสองออกซิเจน เท่ากับศูนย์ ถูกไหมถูกไหมเพราะฉะนั้นย้ายข้างสมการไป นะ สองออกซิเจนเท่ากับลบสอง ออกซิเจนเท่ากับลบสองส่วนสอง ออกซิเจนเท่ากับลบหนึ่ง โอเคไหมโอเคไหม ทีนี้นักเรียนลองแทนเข้าไปดูสิถ้าเป็นเป็นลบหนึ่งเนี่ยโอเคศูนย์และอันนี้ได้สองถูกป่ะถ้าเป็นลบหนึ่งปุ๊บโอเคบวกสองนะลบอ่ะลบสองบวกสองรวมกันได้ศูนย์เรียบร้อยถูกต้องแล้วอ่ะแสดงว่าดังนั้น เลขออกซิเดชันของไฮโดรเจนมีค่าเท่ากับบวกหนึ่ง นะ ออกซิเจนมีค่าเท่ากับลบหนึ่งเห็นไหมนักเรียนคราวนี้ออกซิเจนเป็นลบหนึ่งแล้วเห็นปะ เห็นปะเออเห็นไหมล่ะ พอได้ไหมพอได้ไหม พอได้ไหม เอาล่ะข้อห้า เรามาดูข้อห้ากันจ้ะเรามาดูข้อห้า อ่ะข้อห้านักเรียนจ้าลูกข้อห้ามี N กับ โอ สาม แล้วมีประจุ หนึ่งลบอยู่ข้างบนแสดงว่าข้อนี้เนี่ยเมื่อเราเอา N กับออกซิเจนรวมกันแล้วเลขออกซิเดชันต้องได้เท่ากับผลรวมของมันต้องได้เท่ากับ
ลบหนึ่งค่ะ
ดีมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คืออะไรคะมันก็คือ N บวกกับสามออกซิเจนต้องได้เท่ากับลบหนึ่ง โอเคป่ะ โอเคไหมได้เท่ากับลบหนึ่ง แต่ทีนี้แต่ทีนี้นักเรียนแต่ทีนี้เนี่ย นะแต่ทีนี้เนี่ยแล้วเราลองสังเกตดูสิว่าอ้าวแล้วฉันจะเอาตัวไหนเป็นตัวปกติได้บ้างล่ะ N N ก็มีหลายค่าได้ไม่ใช่หรออ้าว O O ก็มีหลายค่าได้ไม่ใช่หรอเราจะต้องทำยังไงดีนักเรียนตรงนี้มันมีหลักการอยู่นิดนึงเรียนจำเพิ่มนิดนึง ในกรณี ที่หมู่สี่หมู่ห้าหมู่หกอยู่ด้วยกันแล้วหมู่เจ็ด อยู่ด้วยกัน นะให้พิจารณา F มากกว่า O มากกว่า ซี แอล มากกว่า N มากกว่า บี อาร์ นะ F มากกว่า O มากกว่า L มากกว่า N มากกว่า บี อาร์ หรือเรียกสั้นๆว่า F O C L N B R ก็คือว่าใครชนะใครชนะให้ตัวนั้นมีเลขออกซิเดชันปกติอ่าจำนี้ไปก่อนใครชนะ ใครชนะให้มีเลขออกซิเดชัน ปกติ เออจำไปก่อนเนาะนักเรียนอย่างข้อนี้ N กับ O เนี่ยเรามาดู N กับ O ใครชนะคะใครชนะคะ ใครชนะระหว่าง N กับ O
โอชนะค่ะ
O ชนะถ้า O ชนะให้ O เป็นตัวที่มีเลขออกซิเดชันปกติ แสดงว่าข้อนี้เราต้องหา N ว่า N น่ะเท่าไหร่เพราะเราให้ O ปกติไปแล้วเพราะฉะนั้น เราก็จะได้แบบนี้ ก็คือ N บวกสามออกซิเจนเท่ากับลบหนึ่งถูกไหม N บวก ออกซิเจนปกติมีค่าเท่าไหร่นักเรียนออกซิเจนปกติมีค่าเท่าไหร่ ออกซิเจนปกติมีค่าเท่าไหร่ลบสองเพราะฉะนั้นก็จะเป็นสามลบสองเท่ากับลบหนึ่ง
ลบสองค่ะ
ดังนั้น n ลบหกเท่ากับลบหนึ่ง ถูกไหม เพราะฉะนั้น n มีค่าเท่ากับลบหนึ่งบวกหก n เท่ากับบวกห้า เห็นปะอย่างข้อนี้ n เท่ากับบวกห้าเฉยเลยอ่ะ อันนี้คือมากกว่าค่ะนักเรียนอันนี้คือมากกว่า อ่านักเรียนบอกมา เนี่ยครูลืมครูลืมไปนะคะ F มากกว่า O มากกว่า ซี แอล มากกว่า N มากกว่า บี อาร์ เออนะมากกว่ามากกว่าเฉยๆนะมันไม่ได้อยู่ติดกันค่ะมันมากกว่าเฉยๆนะเออแต่ครูแบบหลงเครื่องหมายไปเนาะอ่าเพราะฉะนั้นดังนั้น นะดังนั้นก็คือ อ่า N มีเลขออกซิเดชันเท่ากับบวกห้าแล้วก็ออกซิเจนมีเลขออกซิเดชันเท่ากับลบสองอ่านี่คือข้อสรุป นะนี่คือข้อสรุปนะคะในกรณีที่หมู่สี่หมู่ห้าหมู่หกหมู่เจ็ดเนี่ยมันอยู่มันอยู่เขาเรียกว่าผสมกันไปในในสารประกอบเดียวกันอย่างอันเนี้ยอย่าง N คือหมู่ห้าใช่ไหม O คือหมู่หกเนี่ยมันอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยแล้วเราจะตัดสินยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ใช้ตรงนี้ในการตัดสินนั่นเองเนาะอ่ะมาดูอีกข้อหนึ่งมาดูอีกข้อหนึ่งก็คือข้อหก คล้ายๆกันคล้ายๆกับข้อห้าเลยนักเรียนคล้ายๆกับข้อห้าก็คือว่า ก็คือว่ามี S กับ O ถูกไหมแล้วก็มีสองลบถูกต้องไหมนักเรียนมีสองลบนะมี S กับ O แล้วก็มีสองลบถูกต้องไหมอืม ทีเนี้ยมันติดประจุสองลบอยู่ก็แสดงว่าล่ะก็แสดงว่าถ้าเราเอา S บวกกับสี่ออกซิเจนต้องมีค่าเท่ากับต้องมีค่าเท่ากับ ต้องมีค่าเท่ากับ
ลบสอง
ลบสอง หมู่หกทั้งคู่เห็นไหมนี่ก็หมู่หกนี่ก็หมู่หกแสดงว่าเราต้องพิจารณา จากค่าตรงนี้ก็คือ F มากกว่า O มากกว่า ซี แอล มากกว่า N มากกว่า บี อาร์ อืม นะนักเรียนจ๊ะ ข้อนี้ก็คือออกซิเจนอยู่ตรงนี้แล้วซัลเฟอร์ไปไหนอ่ะแสดงว่าซัลเฟอร์ไม่ได้อยู่ top five ของตัวนี้แสดงว่ามันไปอยู่หลังๆเลยเนี่ยเนี่ยไปอยู่หลังตรงนี้เลยแสดงว่าใครชนะไปแล้วนักเรียนตรงเนี้ยใครชนะไปแล้ว นะการเรียงลำดับตรงนี้ใครชนะไปแล้ว
โอชนะไปแล้วค่ะ
O ชนะไปแล้วเพราะว่า F ไม่อยู่ติด top five อันนี้คือ top five F นี่คือชนะเลิศสุด นะ F คือชนะเลิศสุด นะ แสดงว่า O ชนะไปแล้วแสดงว่าให้ O เป็นค่าปกติถ้าอย่างนั้นนะ O เป็นค่าปกติ เพราะฉะนั้นแล้ว O ค่าปกติคือเท่าไหร่นะนักเรียน O ค่าปกติคือเท่าไหร่นะ
ลบสองค่ะ
ลบสองถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะกลายเป็นอะไร ซัลเฟอร์บวกกับสี่ลบสอง ได้เท่ากับลบสอง ถูกไหมก็จะกลายเป็นซัลเฟอร์บวกไม่ลบแล้วใช่ไหมเพราะคูณเข้าไปก็จะกลายเป็นลบสิบสองลบแปด เท่ากับลบสอง ซัลเฟอร์เท่ากับลบสองบวกแปดเพราะฉะนั้นซัลเฟอร์เท่ากับบวกหก อืม โอเคไหมเพราะฉะนั้นแล้วดังนั้นเราก็ต้องสรุปว่าดังนั้นเลขออกซิเดชันของซัลเฟอร์เท่ากับบวกหก แล้วก็ออกซิเจนเท่ากับลบสอง ได้ไหมนักเรียนได้ไหมคะ เออ ได้ไหมเอ่ย ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ <laughs> ขอบคุณที่ตอบจ้าโอ้ยตายแล้วเนี่ยการที่มันเรียนตอบครูมาเป็นเหมือนเหมือนเหมือนเป็นเสียงสวรรค์น่ะเหมือนแบบเป็นเสียงสวรรค์ที่แบบว่าประทานให้มาเออ นะบางทีก็มีความน้อยใจว่าเออเนี่ยเราสอนวิชาที่มันค่อนข้างยากกันเนาะเพราะฉะนั้นน่ะนักเรียนก็จะค่อนข้างไม่มีความสุขแบบอยากผันตัวเองไปแบบสอนแบบวิชาแบบว่าศิลปะนาฏศิลป์บ้างอ่ะจะแบบเต้น cover โชว์อะไรอย่างนี้บ้างเนาะจะได้แบบว่าอ่าเขาเรียกว่ามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยโอ้เนี่ยเคมีมันก็แบบ ทำยังไงยังไงมันก็แบบสนุกยากกันเนาะนักเรียนมันมันค่อนข้างเครียดอ่ะเนาะอืม แต่ว่าเห็นไหมเราก็ลดทอนความยากลงมาแบบเยอะมากแล้วมันก็สนุกได้เห็นไหมเออเหมือนเกม puzzle อ่ะเออหาแบบเอ๊ะตัวนี้มันต้องเท่ากับเท่าไหร่นะเออเห็นปะอ่ะมาดูข้อเจ็ด มาดูข้อเจ็ด ในข้อเจ็ดง่ายแหละก็คือว่าแสดงว่าเลขออกซิเดชันของแมงกานีสใช่ปะบวกกับสี่ออกซิเจนต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย
ลบสองค่ะ
ลบสองอย่างข้อนี้เราไม่ต้องพิจารณาแล้วเพราะว่าแมงกานีสเนี่ยเราไม่รู้อยู่แล้วเราไม่รู้อยู่แล้วเพราะมันมีหลายค่ามากเลยเพราะฉะนั้น โอเป็นเพียงสิ่งเดียวที่เรารู้เพราะฉะนั้นเลขปกติใช้เลขปกติได้เลยปกติของออกซิเจนมีเลขออกซิเดชันเท่าไหร่นะ
ลบสองค่ะ
ลบสองถูกปะก็คือหมู่หกอ่ะหมู่หกทั้งหมู่เป็นลบสองโดยปกติของมันอยู่แล้วถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นอะไร เอ็ม เอ็น บวกสี่ลบสองเท่ากับลบสอง เอ็ม เอ็น ลบแปดเท่ากับลบสองอ่าเหมือนข้อเมื่อกี้เลยเห็นปะ เอ็ม เอ็น เท่ากับลบสองลบบวกแปด เอ็ม เอ็น เท่ากับบวกหกอ่า เราก็ต้องมีการสรุปกันถูกต้องไหมเนี่ยเราต้องมีการสรุปกันว่า เออ อ่าก็คืออะไรนะ เลขออกซิเดชันของ เอ็ม เอ็น มีค่าเท่ากับบวกหกแล้วเลขออกซิเดชันของออกซิเจนก็มีค่าเท่ากับลบสอง จบแล้วเห็นปะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือทั้งหมดของวันนี้เนาะทีนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแบบฝึกหัดที่หนึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำกันในคาบอันนี้คือตัวอย่างถูกป่ะวันนี้เราทำตัวอย่างและเดี๋ยวนะเนี่ยไปทวนตัวอย่างมาให้ดีๆนะไปทวนตัวอย่างมาให้ดีแล้วสัปดาห์หน้าเราค่อยมาต่อนะเราค่อยมาต่อกันแบบว่าในเรื่องของแบบฝึกหัดจริงๆเนี่ยอันนี้คือเยอะมากเห็นป่ะอู้ เป็นสิบข้อแต่เดี๋ยวคาบต่อไปเราจะมาตะลุยให้จบภายในคาบเดียวเออได้ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้นักเรียนไปไปทวนตรงนี้มาก่อนอ่ะ ถ้านักเรียนเข้าใจในวันนี้ช่วยกดห้าห้าห้าให้ครูหน่อยจ้ะถ้าเข้าใจในวันนี้ช่วยกดห้าห้าห้าให้ครูหน่อยจ้ะ โอเคอุ้ยน่ารักกันทุกคนเลยนะขอบคุณสำหรับการตั้งใจเรียนในวันนี้ทีนี้เนี่ย มีใครจะถามอะไรไหมนักเรียนมีใครจะถามอะไรครูไหมเอ่ย